Comsys ไวจริงไหม เร็วแค่ไหน ลองฟังจากปากพี่โตเลยครับ
ผมผมว่าทำงานเรียบร้อยสะอาดรวดเร็วนะครับแล้วข้อสำคัญคือผมติดต่อไปหลายเจ้า แล้วก็เจ้านี้ติดต่อเป็นเจ้าที่ไม่เสียเวลาและติดต่อกลับมาหาผม ผมชอบคนทำงานเร็วนะครับ แล้วก็ติดต่อกับลูกค้าเร็ว
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี Comsys ดีจริงเหรอ
ที่ตัดสินใจเลือก Comsys Solar เนี่ยนะคะเป็นเพราะว่าศึกษาค่ะ แล้วก็ที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับบริษัทนี้ก็คือว่าเรื่องของประกันค่ะ ประกันเนี่ยนะคะในระบบของอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะคะก็ประกันทั้งหมด สิบสอง ปีด้วยกัน ประกันแผงโซล่าเนี่ยนะคะปาไปถึง ยี่สิบห้า ปี ถึงรุ่นลูกได้เลยนะคะ
ร้อนขนาดนี้ค่าไฟขนาดนี้สอดอจะไม่ทนครับ
ทุกวันนี้มันร้อนดังนั้นคือเรามาหาวิธีการจัดการดีกว่าว่าทำยังไงให้เราได้ลดค่าไฟได้ นั่นก็คือการติดโซลาร์เซลล์เขาบอกว่าประหยัดค่าไฟได้ถึง สามถึงสี่ เท่าเลย แล้วเรื่องประกันกับบริษัท Comsys นะ คือปังเวอร์ ถ้าเกิดจะติดโซลาร์เซลล์ต้องติดกับ Comsys เท่านั้นปังเวอร์